นะฮะสู่ So in Love with zoInsung Fan Meeting in Bangkok กับผมเจมี่เจริญแซ่จูนะครับวันนี้รับหน้าที่มาพาแฟนคลับทุกคนที่เป็นผู้โชคดี 200 คนเท่านั้นที่ได้ร่วมในงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยพร้อมกับพี่สื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรตินะครับผมเชื่อว่าหลายคนอยากเจอเขาแล้ว เมื่อเช้าผมเจอแล้วนะครับ ผมเป็นแฟนจากภาพยนตร์ก่อนแล้วก็มาเป็นซีรีส์ วันนี้ได้เจอตัวจริงครั้งแรก ผมบอกเลยทุกคนจะไม่ผิดหวัง เลยสักนิดเดียวที่รักเขาที่ชอบเขาเพราะเขาเป็นคนน่ารักมาก
네.
สวัสดีครับ
먼저 포토 세션 한번 갖겠습니다. 먼저 포토 타임 먼저 잡을게요.
จะให้พี่สื่อมวลชนได้ถ่ายรูปช็อตนี้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราให้ เฮียโจของเราได้นั่งก่อนไหมฮะทุกคนครับผม ครับทุกคนครับเดี๋ยวช่วงท้ายมีถ่ายอีกครับผมครับผม เด้ เฮียโจนั่งก่อนครับเชิญครับโอปะ เด้ น้องๆครับแฟนคลับทุกคนครับผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยปกติจะเรียก คุณ zoInsung ว่าเฮียโจนะครับแต่วันนี้หลังจากที่ได้คุยเมื่อเช้าเนี่ยเขาอยากให้เรียกเขาว่าโอป้ามากกว่า ไม่ว่าจะยังไงที่ไหนให้เรียกโอป้าเลยเขาโอเคมากกว่าที่เขาจะอายุเยอะมากไปกว่านี้ โอป้า นะครับ
네.
ผมขอเรียกโอป้าด้วยคน เด้
아, 네. 아,
โอป้า ให้เขาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้กับแฟนๆและก็สื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับ
네. สวัสดีครับ 어, 조인성 ครับ 어, 처음 뵙겠습니다. 예, 처음 이렇게 인사드리게 됐는데요. 초대해 주셔서 너무나 감사합니다. 반갑습니다.
ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาเจอสื่อมวลชนพร้อมกับแฟนคลับด้วยนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกันเป็นทางการด้วยต้องขอบคุณมากๆที่ได้เชิญเขามาในประเทศไทยครั้งนี้ด้วยค่ะ
นี่เมื่อปีที่แล้วนะครับได้ข่าวว่าโอป้าของเราเนี่ยแล้วก็ทีมงานที่ทำซีรีส์เรื่อง It's Okay That Love มาพักผ่อนที่ประเทศไทยหลังจากปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนั่นคือการมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกหรือเปล่าเขาได้ไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่า นี่
방콕에 있다가 제가 어디 어디 갔는지는 팬들 분이 더 잘 아실 것 같은데요.
จริงๆแล้วเนี่ยถามแฟนคลับเลยดีกว่าว่าตอนที่เขามาเนี่ยไปเที่ยวไหนกันจำกันได้ไหมคะ
파타야 갔다가 그리고
ที่ไหนนะฮะ
มีอีกที่
저 본 사람
มีใครเห็นเขาไหมคะยกมือขึ้นหน่อย
เห็นหมดเลย มีไปเที่ยวไหนมาบ้างเขาจำได้ไหมฮะ เด็ก
저는 이렇게 다 같이 움직여서 내리세요 그러면 내리고 <laughs> 타세요 그러면 타고 그래가지고 정확한 지명을 잘 기억을 못하고 있어요.
จริงๆแล้วเนี่ยเขามาเป็นทีมนะคะก็เลยแบบว่าบอกคนขับรถบอกให้ขึ้นรถก็คือขึ้นบอกให้ลงก็ลงไม่รู้ว่าจุดนั้นคือตรงไหนบ้างจริงๆแล้วจำชื่อสถานที่ไม่ได้ค่ะ
어, 예, 또 거기다가 워낙 스태프들이 많으니까
อ๋อ นี่
그 인원 체크하는데 정신이 팔려가지고 네.
แล้วจำได้ว่าที่วุ่นวายมากที่สุดก็คือว่าแฟนคือทีมงานเนี่ยมาค่อนข้างเยอะมากมัวแต่นั่งนับทีมงานว่ามาขึ้นรถพร้อมกันหมดหรือยัง <laughs> ก็เลยจำไม่ค่อยได้
เสียเวลามัวแต่นับคนขึ้นรถ ครับผม
예. 예를 들면 뭐 조명팀 다 왔어요? 손 들어봐. 그러면 아, 한 명 비었네. 어디 갔어? 막 이렇게 찾고 그렇긴 하더라고요.
ยกตัวอย่างแบบว่าตอนมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งอะค่ะทีม lighting มาครบหรือยังบนรถเนี่ยยังไม่มีใครแบบยกมือขึ้นเลยซึ่งทีมหายไปไหนหมดและหนึ่งคนก็เลยแบบยกมือขึ้นว่ายังมาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เด็กแล้วจำที่ไหนประทับใจอะไรได้บ้างไหมฮะไม่ต้องจำชื่อสถานที่ประทับใจตรงไหนได้ไหมครับมาเมืองไทยคราวที่แล้ว เด็ก
아, 솔직히 말씀드리자면 제가 이제 마사지 받으려고 이렇게 시내에 나왔는데요. 그때 걸어 다니면서 잠깐 걸으면서 커피숍에 들어간 적이 있어요. 그때 드라마를 이렇게 태블릿 PC로 이렇게 보고 있는 한 소녀를 봤는데 너무나 반가웠던 기억이 있어요.
เนี่ย
คือครั้งหนึ่งเนี่ยคือเขาได้มาในประเทศไทยแล้วก็ไปร้านนวดนะคะไปนวดเพื่อที่จะไปนวดไทยแล้วคือแวะเข้าไปทานกาแฟนะคะ
อ่า อ่า
เห็นมีเด็กคนหนึ่งนั่งดูละครอยู่
อ่า
เขาก็เลยแบบว่าเดินเข้าไปหาเลยนะคะแบบเป็นอะไรที่เป็นความทรงจำที่ดีมาก
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะได้ความทรงจำครั้งนั้นมาก เด้นั่งดูละครอยู่อยู่ๆก็มีคนกระโดดออกมาจากจอกอดอยู่ข้างหลัง ใครๆก็ต้องประทับใจเป็นธรรมดานะครับ เอาละครับแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นเมื่อเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบังเอิญว่าเขาได้มาเมืองไทยเหมือนกันนะครับพอมาเมืองไทยเสร็จปั๊บเนี่ยบังเอิญตรงกับช่วงเวลาเปิดขายบัตรของ So in Love with Jo In Sung พอดี บอกได้ไหมครับว่าตอนนั้นตั้งใจมาเพราะว่าเปิดขายบัตรเลยหรือเปล่าหรือว่ามาเพราะเหตุผลอะไรครับ คือมาจังหวะเดียวกันมากๆ
아, 티켓 을 팔 고, 그런 기간이었어요. 아니, 뭐, 그런 의도는 전혀 없었고요. 사실 제가 하고 있는 블랙야크라는 광고를 이번에 히말라야가 아닌 태국에서 찍는다고 해서 태국에 와서 촬영하는 기간이 우연치 않게 그 기간과 겹쳤던 모양인 것 같아요.
จริงๆแล้วเขาไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่ามีขายบัตรอยู่ด้วยช่วงนั้น
อ่า
ซึ่งเขาได้มาเยี่ยมประเทศไทยครั้งนั้นเนี่ยคือมาถ่ายโฆษณา
เด เด
แบล็กยานะคะที่เขากำลังถ่ายอยู่ซึ่งเมื่อก่อนก็ถ่ายที่อื่นแต่ครั้งนี้เนี่ยทางเขาบอกจะย้ายมาถ่ายที่ประเทศไทย
อ่า อ่า
ก็เลยได้มาประเทศไทยบังเอิญมันชนกับวันที่ขายบัตรด้วย
พอดีเป๊ะเลยแฟนๆก็เลยฟินกันไปตามๆกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีหลายต่อหลายคนบอกว่าโอป้าเนี่ยชอบเดินมากไปประเทศนู้นประเทศนี้ก็ชอบเดินมากมาประเทศไทยได้เดินหรือยังครับ นี่ ได้เดินไปไหนหรือยังอะไรเงี้ย
저번에 괜찮은 사랑이야 팀들이랑 같이 놀러 왔을 때 잠깐 짬이 나서 광수 씨랑 태영호 씨랑 그리고 이성경 씨랑 같이 백화점에 갔다가 이렇게 숙소까지 걸어갔던 적이 있어요.
นี่
그때 알아봐 주셔가지고 마치 합동 마라톤 대회 하듯이 팬들과 같이 걸었던 기억이 있어요.
เมื่อก่อนนี้อันนี้คือเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นที่มาเมืองไทยตอนนั้นเนี่ยคือได้มีโอกาสที่จะเดินพร้อมกับกวางซูกับยองซูแล้วก็มีทีมงานหลายคนด้วยนะคะ
ครับ อ่า
ก็ไปเดินไปที่ห้างแต่ว่ามีแฟนคลับเดินตามด้วยซึ่งรู้สึกมีความรู้สึกว่าเดินมาราธอน
<laughs>
그때 저랑 같이 걸었던 분들 계시죠?
มีใครที่เดินด้วยกันไหมคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
นี่ก็ตามติดชีวิต zoInsung จริงๆนะครับเดินกันตามไปตลอด
이렇게 혹시라도 제가 태국에 또 다시 놀러 올 일이 있거나 또 태국에서 저를 보시면 그렇게 반갑게 또 인사해 주세요.
คือว่าถ้าเกิดว่ามาเมืองไทยกี่ครั้งก็ตามนะคะอยากให้แฟนคลับติดตามเขาด้วยนะคะเดินตามก็ได้มาอยู่กับเขาหน่อยนะคะ
ก็น่ารักสักขนาดนี้นะครับ เมืองไทยพอได้เดินเล่นแล้วเดินไปเดินมาแล้วรู้สึกอากาศเมืองไทยเป็นไงฮะ <laughs> อากาศเมืองไทยถูกใจไหมครับ นี่
더우면 더운 대로 또 추운 나라는 또 추운 대로 그 나라의 어떤 향기가 있는 것 같아요. 좀 더웠지만 그래도 어떤 따뜻한 기운을 느낄 수가 있었고, 덥거나 그런 거는 문제되지가 않은 것 같아요.
네
คือมาเมืองไทยพูดจริงๆว่าในประเทศไทยเนี่ยมันร้อนอากาศร้อนจริงๆนะคะพูดตรงว่าอากาศร้อนจริงแต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์หลายๆด้านนะคะคือถ้าเกิดว่ามาคือในประเทศไทยด้วยอากาศร้อนมันก็อีกความรู้สึกหนึ่ง
มากครับ ครับ
เดินในอากาศหนาวก็คืออีกความรู้สึกหนึ่งแต่ดีใจที่มาได้เดินแล้วก็ได้กลิ่นของประเทศไทย
อืม อ๋อ
ในครั้งนี้ด้วย
그때 제가 막 땀 흘리고 걷고 있으니까 막 휴지도 주고 물티슈도 주셨던 팬들이 있었었거든요.
เขาบอกแฟนๆชาวไทยเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากเพราะว่าตอนที่เขาเดินพร้อมกับทีมงานนะคะ
네
มีแฟนคลับยื่นทิชชู่ให้แล้วก็เอาผ้าเย็นมาให้เขาบอกเขาดีใจมาก
อืม
앞으로도 혹시 제가 그 땀을 뻘뻘 흘리고 있거나 그러면 조용히 티슈 한 장을 건네시면 아, 내 팬이구나, 그렇게 생각하겠습니다.
คือถ้าจากนี้ไปนะคะต่อจากนี้ไปถ้ามีโอกาสมาประเทศไทยเนี่ยเขาจะลองดูนะคะว่ามีใครจะยื่นทิชชู่หรือว่าผ้าเช็ดตัวให้หรือเปล่าถ้าคนที่ยื่นให้ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของ zoInsung นะคะ
โอ้ โห
아무 말씀 마시고 이렇게 휴지 한 장만 툭 주면 돼요.
บอกว่าไม่ต้องพูดอะไรให้ยื่นทิชชู่อย่างเดียว
ทิชชู่อย่างเดียว
그냥 우리들끼리 어떤 신호라고 제가 알고 있겠습니다.
ถือว่าเป็นสัญญาณระหว่างเรากับแฟนคลับนะคะ
내 팬이구나.
โจโยทิชชู่หน่อย <laughs> จะยื่นก่อนเลยโอเคมีหลายคนถามเยอะมากเลยเรื่องของอาหารมีอาหารไทยเมนูไหนถูกใจเขาไหมฮะผมเชื่อว่าอะไรเขาคงได้กินหลายเมนูแล้วล่ะมีอะไรถูกใจเขาหรือเปล่า
뭐 사실 똠양꿍 굉장히 좋아하고요.
พูดตรงๆชอบกินต้มยำกุ้งนะคะ
ต้มยำกุ้งก็ยัง
왜냐면 저는 저번에 왔을 때 그 괜찮은 사랑이야 팀들이랑 왔을 때 술을 많이 먹었었어요. 항상 아침에는 똠양꿍으로 해장하고 했었습니다.
เขาบอกมาเมืองไทยครั้งที่แล้วเนี่ยก็ได้ดื่มเหล้าค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะกับทีมงานแต่ว่าวันที่กินเหล้ามากเนี่ยจะปวดท้องใช่ไหมคะซึ่งเขาก็เลยเอากินต้มยำกุ้ง
아, 최 고예요.
เออ
เพื่อล้างท้องนะคะ
똠양꿍에 밥 말아 먹으면 진짜 맛있어요.
ถ้าเกิดว่าเอาข้าวราดในต้มยำกุ้งกินเนี่ยจะอร่อยมาก
ใช่แต่ต้มยำกุ้งไม่ใช่อาหารล้างท้องนะ นี่
아,
อ่า
뭐 괜찮아요, 저는.
แต่สำหรับเขาโอเค
โอเค
네, 해장으로 굉장히 좋은 것 같아요.
ถือว่ามันเป็นอาหารที่แบบว่าหลังจากทานเหล้าเสร็จมาทานเนี่ยถือว่าแบบ
ฟินมากประมาณนั้นนะครับเคยคิดอยากจะลองทำอาหารไทยไหมฮะโอปะ
สบายมาก
레시피를 사실 잘 몰라서 기회가 되면 한번 배워보고도 싶어요.
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากจะลองมาเรียนอาหารไทยด้วยนะคะ
네
우리나라 말로는 그걸 참 그 별미 그리고 별식이라고 하는데 그렇게 가끔 해 먹는다면 굉장히 재밌을 것 같은데요.
네
ถ้าเกิดว่าแบบได้เรียนรู้อาหารไทยว่าต้องทำยังไงมีสูตรอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเขามีความรู้ในด้านนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสก็อยู่ที่บ้านก็น่าจะทำอาหารไทยกินบ้างไม่ใช่กินแค่อาหารเกาหลีเท่านั้น
네 네
그리 고 제가 가끔 타이 음식집을 한국에서도 가는데 태국 음식이 이렇게 생각날 때가 있어요.
อ๋อ
คือเขาบอกอยู่ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยไม่ได้กินแค่อาหารเกาหลีเท่านั้นนะคะเขาหาร้านอาหารไทยเพื่อจะกินอาหารไทยด้วย
네 อ่ามีหลายเมนูมาก
좋겠어 요.
ในประ
태국 음식을 항상 드셔 서.
เด็ก
ดีแฟนๆนี่คงจะดีใจมากเลยนะคะเพราะว่าได้กินอาหารไทยทุกวัน
บอกเลยนะครับแฟนๆนี่หาอาหารเกาหลีกินทุกวันเหมือนกันครับผมสลับกันครับ
안 되네.
สลับกันนะคะ
ใช่นะครับอ่ะมาถึงตรงนี้ดีกว่าครับหลายคนรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอป้าเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวว่าอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่ตอนม.ต้นแล้วนะครับตั้งแต่ตอนม.2 แล้วตอนนี้กลายเป็นนักแสดงต้นแบบของศิลปินหลายต่อหลายคนทุกคนยกโอป้าเป็นไอดอลตอนนี้โอป้าวางตัวยังไงบ้าง
정말 그런 일이 있었나요?
จริงๆเหรอคะนี้
จริงๆไม่มีคนถามมาจริงๆว่ามีศิลปินหลายคนยกโอป้าเป็นไอดอล